สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ก็ โมริรันครับ อันนี้ดูท่าไม่ค่อยมีอะไรให้เปลี่ยนนะ น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆนะ คลิปสั้นๆ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
โอเค พื้นๆเลย <laughs> มือคาราเต้ มือปกติ มือกำ หน้าสองหน้า จบ จบไว จบไวแน่นอน คลิปวันนี้ <laughs> น่าจะสั้นๆง่ายๆ แกะผมแล้วเปลี่ยนหน้า มือมีเท่านี้ จบ มีที่รองผมมา มือจะมีปัญหามันโคนันไหม ไม่มีนะ พอเป็นตัวระดับผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงอะ มือโอเคนะฮะ ข้อมือไม่มีปัญหา
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบ
กระโปรง หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนะ เตะข้างหน้า
ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
เตะข้างหน้าได้เท่านี้
จะมีสักคน
รันนั่งได้ไหม รันก็น่าจะนั่งไม่ได้ติดกระโปรง นั่ง <laughs> เออดี เรื่องนี้นั่งกันไม่ค่อยได้ ไหน นั่งสิ ไม่ได้ นั่งไม่ได้ เอานั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่ง โคนันนี้ figure เขานั่งไม่ได้เลย พับแขนได้เท่าไหร่ ยกมือ วิ เสียงมันหลุด ยังไม่หลุดใช่ไหม ยังนะ อ่ะ ยังไม่หลุด ข้อก็ดูจะพื้นฐานปกติทั่วไปนะครับ ยกได้เท่านี้ นี้ นี้ เงยหน้าได้เท่าไหร่ รันเงยหน้า เงยแล้วติดผมนะครับ ต้องเงยทั้งตัว ก้มอ่ะ ก้ม ก้มได้เท่านี้
จะเป็นเธอได้ไหม
อืม เออ ขากระดกได้ อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยว อ่ะ
รักกับฉันและมารวมแบ่ง ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่
ได้เท่านี้เลย
หรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ทีนี้ก็ให้รันยืนสิ รันยืนยากนะครับ ยืนยากกว่าที่เห็นนะเนี่ย นึกว่าจะยืนง่ายๆ ลำตัวค่อนข้างลื่นนะ ก็เลยเวลาแบบตั้งปุ๊บก็ เนี่ย เงยหน้าได้ไวมาก หรือหนักผมวะ อ่ะ เหมือนต้องงัดหน้าออกมานะ งัดหน้าออกมาแหละ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดา
โอ้
มีแค่เพียง
ว่าอยู่แงะไงก็ไม่ออก มันติดครับ มันติด
มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้อง
ต้องเปลี่ยนหน้าก่อนแหละ ต้องงัดหน้าออกมาก่อน เออ รันนี้แปลกแฮะ แย่ละทีนี้ ถ้าไม่ได้เล่นนานนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ถูกนะนี่ <laughs> แล้วคือถ้าแงะออกมาเนี่ย เนี่ย ติดไอ้เนี่ย ขาดนะเนี่ย ต้องแงะออกมาทั้งหน้าก่อนรัน ทำไมรันทำอย่างนี้ <laughs> ทำไมรันทำแปลกๆ ใส่ผม แล้วค่อยดันหน้ากลับเข้าไป โอ้ โคตรอันตรายเลยนะเนี่ย
กับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี
เฮ้ย ถ้าผมยังดันทุลังงัดไอ้ตรงนี้ไปนี่ พินาศเลยนะครับนี่
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
โอเคครับ เข้าสู่ช่วงวัดความสูง รันนี้ของเล่นน้อยนะ แล้วก็ยืนยาก ดีตรงอย่างเดียวก็คือข้อมือไม่หลุดง่ายเหมือนโคนัน อ่ะ อ่ะ โงกุล วัดกับทุกเรื่อง <laughs> หยิบใครมาได้ก็ตามนั้นนะครับ Iron Man โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โว้ โว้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  โว้โว้โว้ โว้โว้ โว้ ฮ่า